สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จิตพาทุกท่านเข้ามาดูในเรื่องของหลังจากเราตัด ลูกเสร็จ เป็นการเตรียมตัวของเจ้าของสวน เป็นการเตรียมต้นนะคะ วิธีการแล้วก็ขั้นตอนต่างๆในเรื่องของการเตรียมต้นทำใบต่อ เพื่อที่นะคะที่เจ้าของสวนวางแผนไว้ที่คาดการไว้ก็คือว่า นะคะหลังจากแต่งตัดลูกเสร็จแต่งกิ่งให้ปุ๋ยนะคะแล้วก็เตรียมการในเรื่องของการที่เราจะได้ตัดทุเรียนในเดือนมีนาคมของปีหกห้านี้ ขั้นตอนต่างๆเป็นอย่างไรและทำอะไรกันบ้างวันนี้จิตพาทุกท่านเข้ามาดูค่ะตามจิตมานะคะ หลังจากที่แปลงนี้นะคะเราตัด ทุเรียนในวันที่สิบหกเมษายนนะคะณปัจจุบันวันนี้วันที่สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นเวลาหนึ่งเดือนพอดีหลังจากที่เรา ตัดลูกกันเสร็จนะคะก่อนที่เราจะตัดลูกเสร็จก่อนหน้านี้เราก็ได้ใช้ปุ๋ยในส่วนของถ้าเป็นทางใบเราก็จะเร่งในเรื่องของการ ฉีดพ่นให้ลูกแก่เข้าสีเข้าเนื้อใช่ไหมคะมันก็ส่งผลให้ใบแก่และตันดีค่ะนะคะและก่อนที่เราจะตัดแต่งกิ่งหลังจากเราเก็บเกี่ยวลูกเสร็จนะคะปุ๋ยแปลงนี้เขาให้ สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ และ นะคะหนึ่งเดือนผ่านไปหลังจากนี้ก็คือวันนี้นะคะ เจ้าของสวนนะคะก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จวันนี้เขาให้ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินกันค่ะเป็นอินทรีย์เคมีนะคะแล้วก็เปิดน้ำตามเนี่ยค่ะคนงานกำลังให้ ปุ๋ยอยู่นะคะ ค่ะด้วยการเตรียมการนะคะก็ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยทางดินไปแล้วมันก็ส่งผลให้กระตุ้นการแตกยอดแตกใบใบนี้เราใช้หรือเราเรียกกันได้เลยค่ะว่าเป็นใบหนึ่งในเรื่องของการดึงใบ ดึงความพร้อมถือว่าแปลงนี้ออกมาเสมอนะคะแตกยอดดีนะคะ นี่ค่ะ นะคะและถ้าเป็นปุ๋ยทางใบนะคะเราก็ในเรื่องของการที่จะบำรุงทุกส่วนเราใช้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะคะก็จะเป็น ยี่สิบ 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 ในเรื่องของการ บำรุงรากลำต้นใบนะคะ ตัวธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองเราก็ยังคงด้วยแคลเซียมโบรอนนะคะ แล้วก็ตัวเมกะซิงค์นะคะ ในการช่วยยืดช่วยดึงความพร้อมของใบกระตุ้นการแตกยอดใหม่ แล้วก็ดึงความเสมอของใบแรกแบบนี้ค่ะ นะคะ การที่เราจะได้ใบมาแบบนี้ในการดูแลนะคะ หลังจากตัดแต่งกิ่งเสร็จก็จะดึงความพร้อมนะคะ ด้วยแบบนี้เลยค่ะ ก็ให้ทุกท่านได้ดูก็ถือว่าแตกยอดมาดีนะคะ ถือว่าเสมอมาก ค่ะ และด้วยการคาดเดาที่เราทำใบแล้วก็เตรียมต้นกันในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็นะคะจะเพื่ออ่าที่จะได้ทำสารในเดือนกรกฎาคมนี้ก็เพื่อจะได้ ทันหรือความคาด การไว้นะคะ ของชาวสวนเราก็คือว่าเราจะให้ทันถ้าเราได้ทำสารในช่วงของเดือนกรกฎาก็จะเป็นช่วงในเรื่องของการ ตัดลูกในของเดือนมีนาปีหกห้านะคะ ถ้าอากาศได้นะคะ อากาศพร้อม นะคะ อาอากาศช่วยนะคะ มาช่วยนะคะ แล้วก็การเตรียมใบของเราพร้อม พร้อมในเรื่องของการทำสารในเดือนกรกฎาก็จะทันเวลาในช่วงของการที่เราจะได้ในช่วงของทันราคาของทุเรียนในเดือนมีนาก็จะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทเหมือนปีนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จิตพาทุกท่านเข้ามาดูในเรื่องของการเตรียมต้นเตรียมใบในเรื่องของ อ่าเริ่มต้นในฤดูกาลต่อไปของการทำทุเรียนนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ก็ไว้วันทำสารนะคะ ใบกลางดีทำสารเดือนกรกฎาคมจิตก็จะถ่ายทำแปลงนี้ มาให้ทุกท่านได้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ มีอะไรสงสัยฝากกดติดตามด้วยนะคะ โทรมาพูดคุยกันได้นะคะ ฝากติดตาม